ตโปกรรมสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้แล้วใหม่ๆ ประทับอยู่ที่ต้นไม้อัชลปาลนิโคธ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ณ ตำบลอุรุเวลา ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับพักผ่อนอยู่ในที่ลับ ได้เกิดความปริวิตกอย่างนี้ว่า โอ เราเป็นผู้พ้นจากทุกขกริยานั้นแล้ว โอ สาธุ เราเป็นผู้พ้นแล้วจากทุกขกริยา อันไม่ประกอบด้วยประโยชน์นั้น โอ สาธุ เราเป็นผู้บรรลุโพธิญาณแล้ว ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปได้ทราบความปริตกของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยจิต จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า มานพทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยการบำเพ็ญตบะใด ท่านหลีกจากตบะนั้นเสียแล้ว เป็นผู้ไม่มีทางบริสุทธิ์ได้ มาสำคัญตนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านพลาดจากมรรคาแห่งความบริสุทธิ์เสียแล้ว ครั้งนั้นแหล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า นี่มารผู้มีบาป จึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า เรารู้แล้วว่า ตบะอื่นๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตบะทั้งหลายหาอำนวยประโยชน์ให้ไม่ ดุจไม้แจวหรือไม้ถ่อ ไม่อำนวยประโยชน์บนบก ฉะนั้น เราจึงเจริญมรรคคือ ศีล สมาธิและปัญญาเพื่อความตรัสรู้ เป็นผู้บรรลุความบริสุทธิ์อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ดูก่อนมารผู้ก่อความมืดมน ตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดได้แล้ว ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเรา ดังนี้จึงได้หายไปในที่นั่นนั่นเอง